ทักทายวันอาทิตย์สุดสัปดาห์วันอาทิตย์บังคับถอนวันนี้เมื่อวานแหกโค้งถลอกปอกเปิกกันไปฟูแล่มในบ้านตัวเองแท้ๆนะครับแพ้กับทางด้านวูฟเฉยเลยนะครับฟุตบอลไม่มีอะไร 100% จริงๆและที่สำคัญวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลมันเยอะซะเหลือเกินไทยพรีเมียร์ลีกวันนี้ วงในเขาบอกมาเมื่อวานกินเต็มนะครับสำหรับสูงเมืองทองวันนี้จัดให้ต่อทางหน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะครับไลฟ์สด 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับท่านจะไม่พลาดแนวทางฟุตบอลดีๆอย่างแน่นอนและที่สำคัญวันนี้ผมคัดมาให้2ตัว2ตัวนี้นะครับใช้คำว่าทบต้นทบดอก ทบต้นทบดอกวันนี้โดยเฉพาะตัวเน้นตัวแรกวันนี้ ไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสโอแซวันนี้เปิดบ้านเจออองเช่ผลงานของทางด้านโอแชเองก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากๆโดยเฉพาะ4นัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้ถึง3เกมนัดล่าสุดบุกไปตบมักเซในบ้านมา 3-1 ก่อนหน้านี้เอาชนะทางด้านแรนในบ้านของตัวเองมา 4-0 2 นัดกดคู่แข่งไป7ลูก เสียแค่ลูกเดียวโดยเฉพาะในบ้าน2เกมที่ผ่านมาชนะ 100% เต็ม ส่วนทางด้านผู้มาเยือนแม้ว่าก่อนหน้านี้จะผลงานดีแต่นัดล่าสุดครับเล่นในบ้านโดนทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมาตบในบ้าน4-2ผลงานเริ่มสะดุดแล้วและวันนี้แม้ทางด้านโอแซจะไม่มีทางด้านอุสมากามาร่านะครับเกรองอัปป้าและทางด้านเจเดียเมสซาแต่กองหน้าตัวเป้าอย่างทางด้านเดโอแบร์นะครับและทางด้านกาเดียไฮวันนี้ก็พร้อมที่จะล่าตะข่ายให้กับทางด้านโอแซ ชั่งน้ำหนักวัดกันปอนต่อปอนสถิติในบ้านโอแซยังเป็นทีมที่กินราคาอยู่ถึง 85% เจอโอองเช่ที่นัดล่าสุดแพ้มาสะดุดมาแล้วมาเยือนในเกมนี้ผมบอกได้เลยครับยากที่จะบุกมาเก็บแต้ม1แต้มก็ลำบากแล้ววันนี้ ทบต้นทบดอกตัวนี้ให้เชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างโอแซครับ โอแซนะอีกหนึ่งตัวครับนี่คือลีกทำเงินของกัปตันแปะเซกุนดาสเปนหรือว่าลีกา2สเปนนั่นเองวันนี้มิรันเดสในบ้านเจอเอลเดนเซ่ ไม่ต้องคิดมากครับตัวนี้ในบ้านของมิรันเดสยังไว้เนื้อเชื่อใจได้และวันนี้จะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเอลเดนเซ่ไปได้ เน้นหนักตัวที่2ให้เชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านมิรันเดส และนี่คือ2ทีมนะครับเน้นหนักโอแซและมิรันเดสไทยพรีเมียร์ลีกวงในเขาบอกมาวันนี้เจอกันในรอบ 18 นาฬิกาไลฟ์สดเท่านั้นขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราโชคดีทุกท่านครับเฮงๆปังๆเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ